ร้อยสามสิบอุ้ยนิ่งมากอ่ะร้อยสี่สิบ
นิ่งอ่ะ
ร้อยห้าสิบ
นิ่งมันหนีไปแล้ว
กลัว support
เส้น curve สวยมากค่อยๆขึ้น
กลัว support
ร้อยห้าสิบ
เหล็กเหล็กที่รูดอ่ะ
เออใช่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 
ร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบ
เสียงมีละ
เสียงเหล็ก
บีบียี่สิบ
ร้อยเก้าสิบ
เสียงเหล็กเสียงเหล็ก
สองร้อย
พวกนี้ชอบแบบโวยวายอะไรว่าพี่จ๋า
สองร้อยสิบ
พี่จ๋า
อีพ็อกซี่มันแตก
แกว่งนะคะแกว่งนิดนึงร้อยแปดสิบร้อยเจ็ด
ไม่ได้พูดอะไรเลยนะไม่ได้พูดอะไรเลยนะ
ร้อยแปดสิบร้อย
ไอ้วิลเลียมมึงไม่กลัวไม้มันพุ่งมาจริง
วิลเลียมเขาบอกว่าอยู่ปหนึ่งเขาโดนซิ่ว
อะไรก็ไม่
เนี่ยไม้เนี่ยเสียบได้
ร้อยหกสิบร้อยห้าสิบร้อยหกสิบ
หลุดใช่ไหม
มันบิดมันบิด
มัน
มันลง
มัน
ไม่แรงมันบิด
ไม่แรงเบี้ยวแล้วค่ะพี่
เบี้ยวยังไง
มันไม่ balance กันค่ะโอเค
เบี้ยวเอียงใช่ไหมเอียงอย่างนี้ไหม
ตัว load cell
เอียงซ้ายค่ะ
องศา
อ้าวพี่ฮอนี่
แม่ยายรักแม่ยายรักแม่ยายรัก
มันล้มแต่ว่าต้อง
แม่ยายรัก
เอ้ยเอียงขวา
แม่ยายไม่รัก
ไม่ไปเพราะว่า
คือต้องขยับ load cell เข้ามาทางฝั่งนี้
ถ้าดันอีกมันก็จะล้ม
ถอนนะถอนนะ
ถอนค่ะ
ไม่งั้นเอาไม้วางแล้วแม่
ถอนถอนก่อนกลับมาเหมือนเดิม
ผมว่า
เฮ้ยเฮ้ย
จับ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 เฮ้ยไม่ใช่จับมือเฮ้ยคิดอะไรผมปะเนี่ย
ตั้งใจ
ผมว่าเอา
ใช่
เอา
เขาตั้งใจดูกัน
ไม้นั่นแหละ
เคยโดนเคยโดนตรวจในแผ่นดินตรวจไหม
ไม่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 วางวางวางแบน
เจาะไม้ตรวจตรวจการเจาะไม้
ไม่วางนี่
อะไร
support
ตรวจสนามตะกร้อเออเนี่ยมันตรวจไปสนามตะกร้อสนามฟุตซอล
เหมือนเดิมอยู่ดี
ขุดเจาะดูเลย
คืออาจารย์ให้ยันข้าง
ค่าซอง
ไม่
ลองไปเล่นฉีกแล้วเหรอฉีกแล้วเฮ้ยไม่ใช่เสี้ยนไม้
ใช่ไงแต่มันยังไม่ลึกไง
ไม่ใช่เอาเลยตอนปอกไม้ไง
เอาเลยไหม
เอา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 
ตาผมแย่ผม
เอานะยี่สิบหกครับฮะเท่าไหร่แล้ววะ
ยี่สิบอยู่ยี่สิบ
ร้อยดูดูด้วยนะว่าว่ามันเอียงไหมถ้าถ้ามันเอียงจะล้มบอกเลย
สองร้อยครับ
เสียงอะไร
สองร้อยห้าสิบ
เนี่ยมันเลยน้ำหนักของไอ้ช่างสามคนนั้นไปแล้ว
สองร้อยสองร้อยสามร้อยก็สามคนไง
สามร้อยครับ สามร้อยห้าสิบครับ
ได้ถึงเก้าร้อยหรอพอแล้วนะไป
สี่ร้อยครับ
กราฟขึ้นสวยปะ
ครับเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ
ฮะ
ห้าร้อยครับ
ร้อยผ่านไปไม่
ใครจะมาเนี่ยพอหกร้อยพอหกร้อยครั้งที่สอง
เวลาเกลียวมันรูดแล้วมันจะถีบไปฝั่งไหนวะ
ยืมตลับเมตรหน่อยครับ ยืมตลับเมตรหน่อยครับ
เดิมสิบสองนะ
สิบสองครึ่ง
เอาแค่ตัน
ทำไมมันลดลงอ่ะ
คิดไปที่มันเฟลเลยใช่ไหม
ว่าตรง center นี่แหละ
มันเชือกมันหย่อน ได้เท่าไหร่แล้วครับ โหลดเท่าไหร่ครับ
จะหกร้อยครับ
เพราะว่าสามคนมันก็สองร้อยเจ็ดสิบ
แต่จริงๆมันได้เยอะกว่านี้อีกนะได้เยอะกว่าตันนะ คือแม่แรงแหละ
พอเถอะพี่เดี๋ยวเกลียวมันจะหวานมันจะพังเดี๋ยวมันจะขาด
ที่มันหนึ่งตันหนึ่ง
ค่ะเก้าร้อยครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเคาะเลิก
ฮะ
รถจอดไหน
จอดหน้าตึกนี้ คุณจะเอาสะพานขึ้นรถผมเหรอ
ร้อยห้าสิบ
มันขึ้นไปเรื่อย
เสร็จแล้วเอาไปเอาไปไหน ทิ้ง
ทิ้ง
เราทิ้งใช่ไหม
เท่าไหร่ละ
หกร้อยห้าสิบพี่ต้น
อย่าโดนโต๊ะนะครับโดนโต๊ะเดี๋ยวมัน
เจ็ดร้อยครับ
เจ็ดร้อย
ต้นผมยืมสักวันนึงเลยดิ
โอ้โห
โอ้ อันนี้
กูกำลังฮึดเลยเมื่อกี้เนี่ยแม่งหมดแรงเลย
เพราะมัน ตัวป่วน อันนี้มันแอนจากเดิมที่น้ำหนักเดิมอยู่แล้ว
เห็นไหม
ไม่เป็นไร พอละ เท่าไหร่แล้วคะ
นี่มันมันก็
deflection เยอะเนี่ย
มันลดลงถูกแล้วนี่
เออเท่าไหร่
ไปที่สองเซนครึ่ง
ไปสองที่ใช่ไหมเออยังวัดสิบ
เท่าไหร่แล้วครับ
เจ็ดร้อยกว่าครับ ยังไม่ถึงเจ็ดร้อยห้าสิบ
วัดนาย
วัด
จดจดค่า
เจ็ดร้อยเจ็ดร้อย
พี่ผมว่าเปลี่ยนวิธี test แบบ
สามเซนครึ่ง
หนึ่งตัน
สามเซนครึ่งแล้วครับ
สามเซนเจ็ดร้อยห้าสิบ
เอานะ ต่อนะ
ได้อย่างมากก็สองตันกว่า
ใช่ผมว่ามันหักก่อน
ใช่
สองตันกว่าก็ deflection สิบเซนละ
อุ้ย อ๋อเออเออเพราะว่ามันสามเซนกว่า
สามเซนกว่าละลองดู
ครับ ใช่มันไม่ใช่
แปดร้อยครับ
เออว่ะกูว่ารูดแน่เลย
พี่ต้นไหวปะเหอะเอา
เนี่ยมันเริ่มรูดแล้วเนี่ยเห็นไหม
ไม่เกี่ยวกูเนี่ย
อ๋อเนี่ยเหรอ
เอาโทษนะครับฮอฮอเขามาขัดจังไหวครับ
เฮ้ยมึงเก็บไว้ก่อนก็ได้
เกินไหมอะพี่
แปดร้อยห้าสิบ
พี่ระวังมันเลย
นู่นเลยตรงนั้นอันตราย
แปดร้อยเลย
เปลี่ยนคนเปลี่ยนคน
แปดร้อยห้าสิบนี่แปดร้อยห้าสิบ
deflection
แปดเซนครึ่งครับเออเซนสี่เซนครึ่ง
ครึ่งก็สอง
แอนโตไปสี่เซนครึ่งครับ
สี่เซนครับสี่เซน
สิบเซนตันหก
ตันหก
มันไม่พอแล้วไอ้ ไอ้แจ็คของคุณ
ก็ได้พี่ต้นไม่เป็นไรหรอกค่ะ
เอาให้ถึงตันนี่
น้องกลัวแม่แรงมันจะพังอ่ะ
เปลี่ยนคนดิ
เปลี่ยนคนไหมดูจากไหนได้ ไหวไหมเรา
เปลี่ยนคนไหม
เปลี่ยนคนไหมพี่ต้น
ไหวปะล่ะ
พี่เชอรี่ไงท
ลูดตั้งแต่สองกิโลแรกแล้ว
เก้าร้อยครับ
เย้
ไอตัวกลางมันเริ่มเหลืองแล้ว
เสียงแป๊กอะ
เนี่ยเอียงมาขนาดนี้แล้วเนี่ย
ยังไม่ถึงพันอีกเหรอวะ
เก้าร้อยแล้ว
เก้าร้อยพี่
จะพอไหมแล้วแต่
เก้าร้อยห้าสิบครับ
เหรอ
อีกครึ่งนึงพันหนึ่งพอดี ค่ะ อีกครึ่งหนึ่งอีกครึ่งรอบ จัดไป จบพัน พัน
วัด deflection
อ่ะวัด deflection แล้วพัน
ได้เท่าไหร่ เก้าร้อยนิด
ห้าสิบพี่
เก้าร้อยสิบ
ๆเก้าร้อยห้าสิบเองเหรอ
ยังเท่าเดิมอยู่เลย deflection
ไปหลายเที่ยวแล้วเนี่ย
ผมว่ามันถึงจุดแล้วมันเริ่มถ่ายมาตัว
ใช่
เอียงตัวมันเยอะ
deflection ทำให้ load หาย
เอาพัน
deflection ไม่ขยับ
ยังเอาพัน อันนี้จะแข่งระดับโลก
เฮ้ยมึงยังไม่ถึงพันอีกเหรอวะ
ไกลพี่อีกสิบอีกสิบ
อีกสิบเหรอ
เก้าร้อยแปดเก้าเมื่อกี้ขึ้น
เก้าร้อยแปดเก้า
มึงไม่เชียร์กูบ้างเลยอ่ะแบบเฮ้ยไกลแล้วพี่ไกลแล้วพี่
อีกครึ่งนึงถึงยัง
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
สี่พี่อีกสี่
อีกสี่กิโล
อึดอึดหน่อยอึดเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ระวังอย่าโยกอย่าโยก
เดี๋ยวมันหลุดเดี๋ยวมันหลุด
ยังไม่ถึงอีกเหรอ
ถึงยัง อีกกี่กิโล
เหลือสี่พี่มากสุด
อย่าโยก
เอาเอาค่ามากสุด ที่เห็นในสายตาก็มากสุด
เฮ้ยมีน้ำกินมั้งวะ
กำลังไปซื้ออยู่ค่ะพี่แป๊บ
ใช่ไหมลูก
เก้าเก้าสี่อีกหกกิโล อันนั้นจะมาประกอบใหม่ดีกว่า
เฮ้ยโอ้ยเอียง
ยังไม่ถึงอีกเหรอ
ถึงแล้วพี่
เย้ ห้าเซนพอดีแหละสี่เซนเหมือนเดิมปะ
เท่าเดิมครับสี่เซน
โอ้โห